ไไหนูหมเนอันนี้นี่พอใจไหมไม่หนุบว่ากว่าหันมาทางนี้หนันมาหันมานี่ยัน,นมานี่ยันมาไม่พอใจอ่ะ อันนี้เอออ,อย,าาอยา่าอยา่าทำหน้าอย่าอย่าทำตาดันอย่ามาเสียตาน่อยอันมาเนี่ยหมาเมินครับหมาเมิร์นทำไมอ่ะ